ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอแทนร็อบโบหงสนคาเรบัสวิลลี่แบ็กซ้ายเวอร์คิดจอร์เจียมีรายงานว่าลิเวอร์พูลกำลังจับตามองซาบาคาเรบัสวิลลี่แบ็กซ้ายเวอร์คิดชาวจอร์เจียจากดินาโมทาบิลิซีมาร่วมทีมท่ามกลางความสนใจจากบาร์เซโลนาและเรอัลมาดริด ทีมจากเมอร์ซี่ไซด์ประสบความสำเร็จคว้าถ้วยรางวัลมาได้หลายรายการในช่วงหลายปีที่ผ่านมาอย่างไรก็ตามเริ่มมีข้อกังวลเกี่ยวกับอนาคตของแอนดรูโรเบิร์ตสันที่เริ่มถูกเสียงวิจารณ์จากฟอร์มการเล่นและสภาพร่างกายที่โรยรา ทางด้านแอนฟิวอสก็อตสิบสายหงแดงระบุว่าลิเวอร์พูลได้เริ่มมองหาตัวแทนของโรเบิร์ตสันแล้วโดยมีซาบาคาเลบัสวิลลี่แบ็กซ้ายวัย สิบหก ปีจากดินาโมทาบิลิซีทีมในจอร์เจียเป็นเป้าหมาย รายงานยังเผยว่าในตอนนี้ลิเวอร์พูลมีความได้เปรียบเหนือทั้งบาร์เซโลนาและเรอัลมาดริดในการคว้าดาวรุ่งรายนี้มาร่วมทีม ในช่วงพีคของโรเบิร์ตสันเขาคืออาวุธที่ขาดไม่ได้ของลิเวอร์พูลภายใต้การคุมทีมของเจอร์เก้นคล็อปโดยกองหลังรายนี้มักจะทะยานขึ้นไปริมเส้นฝั่งซ้ายเพื่อคอยสนับสนุนเกมรุกให้กับซาดิโอมาเน่โรเบโต ฟีร์มิโนและโมฮัมเหม็ดซาลาห์ อย่างไรก็ตามแข้งวัย สามสิบ ปีรายนี้ต้องดิ้นรนอย่างหนักกับการเล่นในตำแหน่งแบ็กซ้ายภายใต้การคุมทีมของสล็อตขณะที่เกมรับที่เคยเหนียวแน่นของเขาก็ดูเหมือนจะถดถอยลงจนเริ่มมีเสียงวิจารณ์ถึงสภาพร่างกายของเขาจากแฟนบอล แม้ว่าคาเลบาชวิลลี่จะสามารถมาร่วมทีมหงแดงในเดือนกันยายน สองพันยี่สิบหก เมื่อเขาอายุครบ สิบแปด ปี แต่ก็เข้าใจได้ว่าทำไมสโมสรจึงเริ่มมองหาผู้สืบทอดตำแหน่งของโรเบิร์ตสัน คาเลบาชวิลลี่กลายเป็นผู้เล่นที่อายุน้อยที่สุดที่เคยลงเล่นในรายการแข่งขันระดับสโมสรของยูฟ่าเมื่อเขาเปิดตัวให้กับดินาโมทาบิลิซีในวัยเพียง สิบห้า ปีและนับจากนั้นเขาก็ได้สร้างชื่อให้กับตัวเองในฐานะแบ็กซ้ายตัวเลือกแรกให้กับทีมชาติจอร์เจีย แกรมไบลี่รายงานว่าแอนโทนีโรบินสันแบ็กซ้ายทีมฟูแล่มก็เป็นอีกหนึ่งผู้เล่นที่ได้รับการประเมินความสามารถจากทีมลิเวอร์พูลเอาไว้สูงเลยทีเดียวในเวลานี้เป็นที่ชัดเจนว่าผู้เล่นในตำแหน่งแบ็กซ้ายจะเป็นหนึ่งในตำแหน่งที่ทีมหงแดงต้องการปรับปรุงอย่างมากในช่วงตลาดซื้อขายในช่วงซัมเมอร์นี้หลังจากที่อาร์เนอร์เฮดโค้ชของทีมและริชาร์ดฮิลผู้อำนวยการกีฬาได้ทำการประเมินความสามารถของผู้เล่นในทีมในตำแหน่งนี้แล้วแอนดรูโรเบิร์ตสันและคอสตาซิมิคาส หงแดงให้ความสนใจในตัวของโรบินสันเป็นอย่างมากและเฝ้าติดตามดูฟอร์มการเล่นที่ยอดเยี่ยมของเขาในฤดูกาลนี้กับฟูแล่มด้วยเช่นกันแต่แน่นอนว่าเขาไม่ใช่แบ็กซ้ายคนเดียวในพรีเมียร์ลีกที่ได้รับการประเมินจากลิเวอร์พูลเพราะยังมีมิลอสเคอร์เคสจากเลว่าเฟอร์กิลฟานไดกองหลังกัปตันทีมของลิเวอร์พูลทำสิ่งที่น่าเหลือเชื่ออย่างมากด้วยวัย สามสิบสาม ปีของเขาในเวลานี้ ฤดูกาลนี้ฟานไดเป็นหัวใจสำคัญในเกมรับของหงแดงและด้วยฟอร์มการเล่นที่ยอดเยี่ยมบวกกับร่างกายที่แข็งแกร่งอย่างมากทำให้เขามีส่วนสำคัญที่กำลังพาทีมขยับเข้าไปใกล้กับความสำเร็จอีกครั้ง มันน่าเหลือเชื่อว่าที่ฟานไดค์กลับมาได้เป็นอย่างดี หลังจากที่รับบาดเจ็บเอ็นไขว้หน้าและกลับเข้ามาอยู่ในฟอร์มระดับสูงสุดอีกครั้ง หรืออาจจะดีกว่าเดิมด้วยซ้ำ เพราะที่ผ่านมานั้นมีผู้เล่นเพียงไม่กี่คนที่กลับมาจากอาการบาดเจ็บของ เอ ซี แอล จะฟื้นตัวกลับมาได้แบบนี้อีกครั้ง ด้วยความที่ฟานไดค์ตัวใหญ่และแข็งแรงแต่เขาเล่นด้วยสมองมากกว่าร่างกาย เขาเล่นในแนวรับอย่างถูกวิธีถูกที่ถูกเวลา ถ้าติดตามดูเขามาตลอดก็จะเห็นว่าเขาอาจจะดูเฉื่อยชาเล่นช้าๆ แต่เมื่อถึงเวลาที่ต้องสปีด เขาจะวิ่งได้เร็วมาก เขาคือผู้เล่นที่ฉลาดมากในการเล่นเกมรับ การอ่านเกมของฟานไดค์ถือเป็นหนึ่งในการอ่านเกมที่ดีที่สุดเท่าที่เราอาจจะเคยเห็นกันมา ซึ่งอันเดียปิโลตำนานนักเตะทีมชาติอิตาลีเคยมีคำพูดที่โด่งดังเอาไว้ว่า ฟุตบอลเล่นด้วยหัว เท้าเป็นเพียงเครื่องมือเท่านั้น และนั่นก็สรุปทุกอย่างของฟานไดค์ได้อย่างสมบูรณ์แบบจริงๆด้วยวิธีการเล่นที่ชาญฉลาดแบบนี้ใช้ร่างกายไม่เยอะแบบนี้ การอ่านเกมคือสิ่งที่สำคัญที่สุดจริงๆ แต่การสั่งการให้คนอื่นๆทำหน้าที่ในเกมรับก็สำคัญไม่แพ้กันเลยทีเดียว ก่อนที่เขาจะเข้าปะทะ เราจะสังเกตเห็นว่าจะมีผู้เล่นคนอื่นเข้าปะทะให้ก่อนเป็นด่านแรกเสมอ ถ้าไม่ถึงคราวจวนตัวจริงๆ ก็จะไม่เข้าปะทะแบบสุ่มสี่สุ่มห้าอย่างเด็ดขาด และด้วยวิธีเล่นแบบนี้สไตล์แบบนี้สภาพร่างกายแบบนี้ยังเล่นได้อีก สองถึงสาม ปีเลยทีเดียวนะครับในฟุตบอลระดับสูงแบบในพรีเมียร์ลีกแบบนี้ และแม้ว่าจะย้ายออกจากทีมในช่วงเวลานั้นไป เชื่อว่าฟานไดค์ก็น่าจะเล่นฟุตบอลได้อีกจนถึงเกือบๆ สี่สิบ ปีเลยด้วยซ้ำ ถ้าไม่เจ็บหนักอีกนะครับ ลิเวอร์พูลเอ็กโครายงานว่าเฟอร์กิลฟานไดค์กัปตันทีมลิเวอร์พูลยังยอมรับเลยว่าพลังงานของโดมินิกโซโบสไลเป็นอะไรที่น่าทึ่งอย่างมาก และเป็นปัจจัยสำคัญสำหรับทีมนี้อีกด้วย ทุกคนต้องพยายามมีส่วนร่วมในการทำประตูให้มากขึ้น และคุณจะเห็นว่าเขามีความพยายามมากขึ้นแค่ไหนในเวลานี้ แน่นอนว่าผมดีใจแทนดอมมากที่ทุ่มเททำงานหนักในทุกเกมจนทำประตูได้ และเป็นคนสำคัญอย่างที่เคยเป็นมา โดยเฉพาะอย่างยิ่งในสองเกมหลังสุดที่ทำได้อย่างยอดเยี่ยมแมนซิตี้และนิวคาสเซิลยูไนเต็ด ผมคิดว่าด้วยคุณภาพที่ดอมมอบให้พลังงานจากการวิ่งไม่หยุดของเขา การเพสซิ่งของเขา และแน่นอนว่าการครองบอล เขาเป็นผู้เล่นที่ยอดเยี่ยมสำหรับทีมในเวลานี้ ผมดีใจแทนเขามากที่ยิงประตูสำคัญได้สองประตูในสองเกมหลังสุด และคุณแค่ต้องเดินหน้าต่อไปรักษาฟอร์มการเล่นแบบนี้ของเขาต่อไป และใจเย็นเข้าไว้เพื่อทำสิ่งที่ถูกต้องมากที่สุด และอยู่ในความสม่ำเสมอไปจนจบฤดูกาลนี้ต้องยอมรับเลยว่าพลังของดอมีความสำคัญกับทีมอย่างมากจริงๆในเวลานี้ จากตอนแรกดูเหมือนจะปรับตัวได้ยากกับตำแหน่งที่เขาเล่น แต่ในเวลานี้เมื่อทุกอย่างลงล็อกมากขึ้น ฟอร์มของเขาจึงโดดเด่นขึ้นมากเลยทีเดียวนะครับ ฟุตบอลทอล์กรายงานว่าเมื่อปีเตอร์เคราส์ย้ายมาถึงสโมสรลิเวอร์พูลในปี สองพันห้า เขาใช้เวลาสัปดาห์แรกในโรงแรมเป็นการพักระหว่างหาบ้านในเมอร์ซี่ไซด์แต่ในขณะเดียวกันกองหน้าร่างโย่งรายนี้เกิดไปตกหลุมรักพนักงานสาวสวยต้อนรับคนหนึ่งของโรงแรมที่เขาพักและจากนั้นไม่นานเขาก็ได้บอกเรื่องนี้ให้กับเพื่อนร่วมทีมหงส์แดงเกี่ยวกับเธอว่า ผมบอกกับพวกผู้ชายในสนามซ้อมว่าพูดตามตรงนะเธอสวยมากจริงๆและผมคิดว่าผมน่าจะตกหลุมรักเธอแล้วจริงๆแหละ จากนั้นเจมี่คาร์เกอร์ก็ได้เรียกผู้เล่นลิเวอร์พูลคนอื่นเข้ามาฟังและบอกผมให้พูดแบบที่ผมเพิ่งพูดไปซ้ำอีกครั้งว่าบอกพวกเขาไปสิครูชี่ว่าคุณเป็นอะไรนะ ผมก็ทำตามที่เขาบอกและบอกคนอื่นๆไปว่าผมคิดถึงแต่เธอคนนั้นแทบทั้งวันทั้งคืนและตอนนั้นเองที่พวกเขาบอกกับผมว่าพนักงานต้อนรับที่ผมตกหลุมรักนั่นก็คือภรรยาของชาบี้อลอนโซซึ่งซีซั่นนี้ชัดเจนว่ามันมีความหมายต่อเขามากจริงๆจากอาการดีใจที่ออกมากองหลังแฮร์รี่แม็กควายจากแมนยูแข็งแกร่งลูกกลางอากาศเกมรับใช้ได้สำคัญคือเป็นคนโขกทำประตูชัยและยังมีส่วนในจังหวะได้ประตูพลิกนำสองต่อหนึ่ง กองหลังนิโคล่ามิเลนโควิชจากฟอเรสต์เกมรับฟอเรสต์ดีขึ้นชัดเจนมิเลนโควิชกลับมาเล่นได้ในฟอร์มที่ดีอีกครั้งหยุดเกมรุกอาร์เซนอลได้ดี กองกลางอดัมวอร์ตันจากคริสตัลพาเลสทำผลงานคุมแดนกลางได้ดีมีลูกจ่ายสำคัญหลายหนและเข้าปะทะสำเร็จไปสองครั้ง กองกลางเอนโซเฟร์นันเดสจากเชลซีอยู่ไปทั่วสนามสร้างโอกาสสวยๆได้อีกกองกลางโดมินิกโซโบสไลจากลิเวอร์พูลมีความขยันและความแข็งแกร่งสร้างประโยชน์ให้กับทีมจังหวะจบสกอร์รวดเร็วเด็ดขาดกองหน้าโมฮัมเหม็ดซาลาห์จากลิเวอร์พูลปั่นป่วนแนวรับนิวคาสเซิลได้เยอะมากอาศัยความเร็วและความคล่องตัวทำให้เกมรุกหงแดงอันตราย กองหน้าอิสไมลาซาจากคริสตัลพาเลสทำผลงานสุดสวยจัดการเบิ้ลสกอร์พาปราสาทเรือนแก้วถล่มคว้าชัยเหนือแอสตันวิลล่ากองหน้าเปโดเนโตจากเชลซีสานต่อผลงานเยี่ยมสองเกมติดจบสกอร์เฉียบคม หากชอบใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ